อยู่ปะ นะพี่น้อง ของเขาไล่ใส่ไอ้
ไปป่า นั่นนี่
ตะเพียนไงวะมันจะรุดได้น่ะ โอ้ เกือบใส่งามอยู่
เปลี่ยน
ตัวงามอยู่
ครั้ง
อย่าไปปล่อยอีกได้
ไปอีโซกตัวนั้นกินขั้น เบ็ดผมมันน้อย
มาพี่น้อง เขาอายเราแล้วครับเนี่ย
ตกใจ โอ้ย กีฬาลอยเมียได้ไหวบ้าง
ยาวแห้งยาวแห้ง
ต้นนี้เป็นโรคหัวใจเลย เกือบตอกไปเลย
สายไก่สายไก่ ที่ทักว่า ที่ทักว่า ใส่ปะ
บ้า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 
ปลาโพ่งตัวนี้
โอ้ไปอีโซก
ยี่สกบ่ เอ้ย นะ นะพี่น้องทั้งบ้านเบิ้งนะครับนะ นี่มาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวหลุนกันยาวๆครับพี่น้องครับ ไม้บานท่ามหน่อยครับขั้นละห้าสิบบาทครับผม เรียนเชิญเรียนเชิญครับนานา สวัสดีครับสวัสดีพี่พีนานาครับผม วันนี้มาออกหมายอยู่บัตรท่ามอำเภอกันทรมครับพี่พีนานา เมื่อว่านขั้นละร้อยครับมื้อนี้ลดเหลือห้าสิบบาท แต่ว่า ปลาบ่ตอบสนองครับ มิดคือบ่หอยไข่นี่ อ่ะเดี๋ยวรอชมผลงานครับนานาว่าสิมีโตย ชมไหมหมานบ่โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม เข้าหน้าอีกแล้วครับผม เข้าอยู่ ใส่ยี่สกหางแดงๆ
โอ้นั่นก็ฮัก เนี่ยท่านนี่คือบุกินเขาอยู่นี่
ไม่ บูย นะพี่น้องทั้งบ้านเบิ้งเนี่ยป้า ไม่ โอ้ยี่สกครับพี่น้อง ตัวที่สามแล้ว อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มีเวลาอีกเครื่องมืออยู่ดอก นี่ก็ไก่เที่ยงนะพี่น้อง
พอได้ไล่พอได้ไล่
ช่วงนี้ก็เบาบางแน่คน นะลุ้นกันยาวๆครับผม คือจังใส่กัวใส่กัวอยู่ตัวหน่อยป่ะ
โอ้ยก็บ้า
มันตัวโพ่ง
เพี้ยนหน่อย
เพี้ยหน่อยป่ะ
เก็บแต้มอย่างเดียวครับ
ไม่ มันมัน เพี้ยนใส่ฝ่ามืออยู่ใส่งามอยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องตัวนี้ใส่ รุ่นสามสี่นิ้วครับผม พี่น้องทั้งผุนสายสั่นครับหลายอยู่
ป้าคนเดียว
แต่ว่าก็ เบาบางครับอันนี้พี่น้อง ถือว่าเบาบาง สภาพอากาศก็เปิดดีอยู่ครับก็มีผู้หมาแน่บ่หมาแน่นะครับ คือว่าล่ะ นะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มีโอกาสอีก ช่วงนี้ก็เที่ยงหอดบ่ายโมงแล้วล่ะ เดี๋ยวรอกุดลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง มีผลงานอีกวะ ครับสายวิ่งนะครับ
ขวาตัวขวาตัว
ออกขวาบ่ งามที่สุด ออกไปดอกโอ้
กินมันพี่มันกินมัน
กินมันยังวะ มันกินสวยมื้อนี่ เออเขาซาแต่เขาตัวงาม ตักตักได้พ่อใหญ่ใจ
ทักกันนะลุง ถ่ายทำก่อน โอ้ใส่งามอยู่ตัวนี้
งามเลย งาม
เห็นก็ตัวน้อยที่ล่ะ
ใส่งามใส่งามตัวนี้ โอ้ พี่ซกครับพี่น้อง ครับมาปลอดภัยดีครับพี่น้อง เรียบร้อยอ่ะ นั่นนะโซ่พี่น้องทั้งบ้านมันเนี่ย นี่เบ้าใส่งามครับพี่น้อง นะ นี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองมีโอกาสด้วยพี่น้องไปลุ้นกันอีกเง่าอยู่